สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษรัฐบาลนะครับ ก็มาพบกับผมครับอาจารย์ออสตากศิลานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกับผมทางช่อง เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับวันนี้ เป็นคลิปของรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เลขเด็ดให้กับท่านผู้ชม นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็ดีใจกับผู้ติดตามด้วยนะครับ เลขของผมก็เข้านะครับ บน แปดหกหนึ่ง ตรงๆเลยนะครับแล้วก็บนหกหนึ่ง ก็ยินดีกับท่านผู้ชม ท่านนะครับที่ติดตาม ก็มาชมดาวเด่นของวันที่หนึ่งนี้กันเลยดีกว่าตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ มาชมดาวดวงแรกของผมนะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ดวงแรกนะครับเป็นดาวเสาร์นะครับ ดวงแรกที่ผมชอบนะครับเด่นนะครับ เขาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับ และมาดูชมดาวเด่นอีกดวงหนึ่งที่ผมดูไว้นะครับ ดาวพระราหูแปดนะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวนะครับเป็นนิจนะครับยังได้เป็นวรโคระวางด้วยนะครับ และมาชมดาวเด่นอีกดวงดวงที่สามนะครับ ที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ดาวศุกร์นะครับหกนะครับ วันนั้นได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคครับ มาชมดาวเด่นอีกดวงที่สี่นะครับ ที่ผมมองไว้นะครับดาวอาทิตย์นะครับหนึ่งนะครับ มาตรฐานดาวนะครับเป็นราชาโชคครับ ชมดาวเด่นดวงที่ห้านะครับ ดาวมฤตยูนะครับศูนย์นะครับ เป็นระวางปู่เอกนะครับและมาชมดาวเด่นดวงสุดท้ายดวงที่หกนะครับที่ผมมองไว้นะครับ ดาวพระเกตเก้านะครับ ก็หกกับเก้านี่เป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ว่า คลิปนี้ผมว่า ท่านอาจจะมาทั้งคู่เลย ผมก็เลยเอาเก้ามาจับใส่ด้วยนะครับ งวดนี้มันมีอีกดวงที่ผม เด่นหลายๆดวงผมก็เลยตัด ออกนะครับผมก็เอาดาวพระเกตเก้ามาใส่นะครับ ตัวเด่นของผมนะครับมาจับนะครับ เจ็ดนะครับ เจ็ดแปดนะครับเจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดเก้าครับ อีกดวงหนึ่งที่ผม มาให้จับนะครับ แปดนะครับพระราหูนะครับ แปดหก แปดหนึ่งครับแปดศูนย์ แปดเก้านะครับ อีกดวงหนึ่งนะครับดาวศุกร์นะครับ หกหนึ่งหกศูนย์หกเก้านะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ นำไปใช้ตั้งแต่รัฐบาลยันฮานอยเลยนะครับถึงฮานอย ถึงประเทศลาวเลยนะครับ ส่วนตัววิ่งตัวลูดนะครับที่ผมจะมองมองไว้นะครับสองตัวนะครับตัวเด่น วิ่งลูดนะครับสายวิ่งสายลูด เจ็ดนะครับ และแปดนะครับสองตัวนี้เป็นดาวเด่นตัวลูดของ รัฐบาล หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการนำตัวเลขไปใช้ด้วยนะครับส่วนสามตัวผมก็จะมาจับ ให้นะครับ ผมชอบนะครับ ศูนย์ เจ็ด แปดนี่ครับหนึ่งคู่นะครับ สามารถนำไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยได้นะครับอีกสองคู่นะครับผมจำที่มองไว้นะครับ ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับ และอีก ชุดหนึ่งที่ผมมองเอาไว้นะครับ หก เจ็ด แปดครับ หก เจ็ด แปดนะครับ สามดวงสามคู่นะครับที่นำไปเสี่ยงนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชคมีลาภ เฮงๆรวยๆสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่แนวทางการวางตัวเลขของผมนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มฟรีได้นะครับแอดไลน์มาที่ โหราพารวยแปดแปดนะครับ เข้ากลุ่มอาจารย์ออสนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจะมีแอดมินคอยดึงท่านเข้ากลุ่มนะครับเจอกับผมทางช่องนี้นะครับอีกประมาณสักสองอาทิตย์ได้นะครับ อาทิตย์หน้านี้ก็เป็นพวกฮานอยนะครับก็เป็นคลิปของอาจารย์ท่านอื่นนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ท่านที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ต้องขอลาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ